สิริไปเที่ยววัดเจ้าคณะจังหวัดดีกว่าไหม ไปดูประวัติน่าสนใจ วัดนี้มีลูกศิษย์ลูกหา เป็นใหญ่เป็นโตเยอะแยะเลย
วัดดอนเจดีย์ตั้งวัดเมื่อ พ.ศ. 2495 1 สร้างถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช 2 โดยสมเด็จพระสังฆราช วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ได้นำคหบดีจากกรุงเทพสร้างเสนาสนะ โรงเรียนพระปริยัติธรรม ต่อมา พ.ศ. 2516 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ทรงประกอบพิธีฝังลูกนิมิต วัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2502 เขตวิสุงคามสีมา กว้าง 40 เมตร ยาว 80 เมตร ด้านการศึกษาวัดได้จัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกธรรม เปิดสอนเมื่อ พ.ศ. 2501 และโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกบาลี เปิดสอนเมื่อ พ.ศ. 2501 อาคารเสนาสนะที่สำคัญ ได้แก่ อุโบสถ กว้าง 9.50 เมตร ยาว 24.50 เมตร สร้างเมื่อ พ.ศ. 2496 เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก วิหาร ข้อความว่า กว้าง 18 เมตร ยาว 30 เมตร เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก ศาลาการประเรียน กว้าง 24 เมตร ยาว 63 เมตร สร้างเมื่อ พ.ศ. 2518 เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก หอสวดกว้าง 9.50 เมตร ยาว 16.50 เมตร สร้างเมื่อ พ.ศ. 2496 เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก กุฏิสงฆ์จำนวน 16 หลัง เป็นอาคารไม้ 3 หลัง ครึ่งตึกครึ่งไม้มาลายมา 8 หลัง และตึก 5 หลัง ศาลาอเนกประสงค์ สร้างเมื่อ พ.ศ. 2540 กว้าง 6 เมตร ยาว 26.70 เมตร เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก และมีห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีหนึ่งหลัง ปูชนียวัตถุที่สำคัญ ได้แก่ พระประธานประจำอุโบสถหนึ่งองค์ ขนาดหน้าตักกว้าง 3 ศอก พร้อมพระโมคคัลลา และพระสารีบุตร ผู้บริจาคสร้างพระประธาน คือนายบุญวงศ์ อามาตยกุล รายนามเจ้าอาวาส แก้ไข พระสิริ พ.ศ. 2495 2496 พระเมธีธรรมสาร พ.ศ. 2496 2496 พระภัทรมุนี พ.ศ. 2496 2498 พระวิกรมมุนี พ.ศ. 2498 2501 พระวิบูลย์เมธาจารย์ พ.ศ.
2501 ถึง 2525 พระราชปริยัติสุธี พ.ศ. 2525 พระครูวิบูลย์เจติยานุรักษ์บันวัดดอนเจดีย์มีพระครูวิบูลย์เจติยานุรักษ์เป็นเจ้าวาดวัดดอนเจดีย์และได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระสุพรรณวชิราภรณ์ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุพรรณวชิราภรณ์